จัดยิ่งใหญ่ทุกปีกับงานวันอสมแห่งชาติ นี่คือภาพสะท้อนนัยยะแห่งการให้เกียรติและเชิดชูคุณงามความดีที่กระทรวงสาธารณสุขและพี่น้องประชาชนคนไทยมอบให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือนักรบชุดเทาผู้เป็นรากฐานระบบสาธารณสุขไทย สำหรับงานวันอสมแห่งชาตินั้นเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติให้กับอสม ที่มีผลงานเด่นจากทั่วประเทศภายในงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวชื่นชมการทำงานพร้อมมอบนโยบายที่สำคัญนอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลแก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นตลอดจนมีการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่อาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับชาติอีกด้วย ผลงานของอสมโดดเด่นอย่างยิ่งในการเป็นมดงานช่วยเหลือทีมแพทย์พยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขในการผลักดันระบบสุขภาพกระทั่งขึ้นไปอยู่แถวหน้าในระดับนานาชาติ ยิ่งโดยเฉพาะในวิกฤตโควิด สิบเก้า อสมถือเป็นองคาพยพที่สำคัญส่งผลให้ไทยสามารถควบคุมการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ย้อนกลับไปณจุดเริ่มต้นที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สี่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึง พร้อมไปกับการมีส่วนร่วมในการพัฒนางานสุขภาพจึงได้นำเอาการสาธารณสุขมูลฐานมาเป็นกลวิธีหลักในการพัฒนา นี่คือจุดกำเนิดของอสมซึ่งเป็นทั้งประชาชนและอาสาสมัครสาธารณสุขทางการแพทย์และสาธารณสุขจากวันนั้นถึงวันนี้นับเวลารวมกว่าสี่ทศวรรษที่อสม ได้รับการยกย่องจากทุกภาคส่วนในฐานะผู้ที่ช่วยเติมเต็มปิดช่องว่างในระบบสาธารณสุขไทย อสมได้มีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนให้มีสุขภาพอนามัยดีขึ้นช่วยให้ประเทศชาติลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่ไม่จำเป็นลงได้อย่างมหาศาล ที่มาจากการทำหน้าที่แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ประชาชนทำตนเป็นตัวอย่างที่ดี ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ปัจจุบันประเทศไทยมีอสมกว่า หนึ่งล้านห้าหมื่น คนกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งในเขตเมืองและเขตชนบท และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนทำหน้าที่ในเขตเมืองหลวง ในการถ่ายทอดความรู้กระตุ้นเตือนและส่งเสริมชักชวนให้พี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพและป้องกันโรค ทำให้ประชาชนมีสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณค่าและความดีของอาสาสมัครสาธารณสุขส่งผลให้รัฐบาลได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการเชิดชูเกียรตินักรบชุดเทาเพื่อปลุกขวัญฟื้นฟูกำลังใจจึงได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีเป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติเพื่อเชิดชูความมุ่งมั่นเสียสละอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรืออสส เหล่าผู้ปิดทองหลังพระในระบบสาธารณสุขไทย